นี่ครับผม เราก็จะมา เราก็จะมา ย่างบนอย่างนี้ครับ เพราะว่าถ้าเราย่างเลยครับมันจะ มันจะ ไหม้เกินไปครับผมมันจะใกล้เกินไปจะไหม้ โอ้ข้าว ครับ มีนักเกียร์อยู่ พอได้ มาถึงแล้วครับผม นี่ครับผมมาถึงแล้ว นี่ครับเขาคำหลวง สวัสดีครับอาร์ตออนทัวร์วันนี้เราจะมาทำปิ้งกบกันนะครับผมกบ ปิ้ง กบปิ้งไม้ไผ่เนี่ย เราจะไปปิ้งครับผมปิ้ง แห้มๆแล้วก็กินกับข้าวสวยร้อนๆนะครับผมจิ้มน้ำจิ้มขมๆครับผม นี่ครับผมกบกบกบ กบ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 นี่ กบ เราจะไปดูกันนะผม เราก็จะไม่ ใส่อะไรมากมายครับผม ก็จะใส่แต่เกลือครับผม ใส่แต่เกลือเนี่ย ใส่แต่เกลือครับ ใส่แต่เกลือก็อร่อยแล้วครับ กับรสดีนิดนึง ใส่แต่ ใส่แต่เกลือรสดีพอครับ ก็จะ ผสมรสดีนิดนึง อันนี้แหละก็อร่อยแล้วจิ้มกับ แจ่วขมๆครับผมอืม อืมครับ ผสมกับรสดีก็ เกลือครับ แล้วก็จะใส่ปิ้งครับผม นี่เราก็จะใส่ปิ้งไม้ครับผม หีบเขาเรียกหีบครับผม ตัวเล็กใส่นี่ก่อน เห็นไหม นี่นะ จะมาที่ใส่ เอาขาใส่ก่อน เราปิ้ง ปิ้งกบก็ไม่มีอะไรมากมายผมพิถีพิถันอะไรมากมายก็ แค่ ปิ้งให้มันสุกพอละ ไม่มีอะไรมาก นี่ครับ นี่ครับแจ่ว ขมๆดีขมๆเนี่ย อันนี้ตัวใหญ่เราก็จะไว้ ไว้ตรงนี้ก่อน ตัวใหญ่ อืม ครับแม่ เราจะหา ลวดมามัดครับผม ลวดมามัด นี่ครับผม หลังจากที่เรามัดเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม มัดเสร็จเรียบร้อยเราก็จะไปปิ้งกันนะผม หรือไปย่างนี่แหละครับผมย่างให้มันสุกครับผม ถ้าคนในกรุงเทพบางคนเขาก็ไม่กินนะผม แต่เรา เป็นลูกอีสานขนาดแท้เราต้องกินกบครับผมนี่ กบปิ้งครับผมอืมไป เราก็จะไป นี่ครับผม ก็จะโรยพริกไทยนิดนึงครับผม พริกไทยจะได้ มีกลิ่นรสชาติของ พริกไทยนิดนึง เราก็จะไป นี่ครับผมปิ้งนะผม เราก็จะมา ปิ้งกบ เราก็จะมา ย่างบนอย่างนี้นะผม เพราะว่าถ้าเราย่างเลยนะมันจะ มันจะ ไหม้เกินไปครับผมมันจะใกล้เกินไปมันจะไหม้ หนึ่งครับ อุ้ยกบตัวบักเอฟเร็ว ตัวบักเอฟเลย ครับปิ้งกบ
ทำกับข้าวเสร็จแล้วผัดกะเพรา
เหรอได้อะไรกินมาเนี่ย
ผัดกะเพรา
เหรอ กะเพราอะไร
เนื้อ
อ๋อ
เครื่องในเอามาลองกินในนี่ดูไง ลองกินดิบ
นี่ครับอืม ก็จะปิ้งย่างนะครับ ปิ้งกบครับปิ้งกบ แล้วก็ กิน กับแจ่วขมๆครับผม แซ่บ นี่ครับผม ใกล้สุกแล้วผมใกล้สุกแล้วโอ้ย อุ้ยปากหนักเลยเจอ คนอื่นเขาอาจจะไม่ชอบครับแต่เราชอบครับผม เราก็กินสไตล์แบบบ้านๆนะผมบ้านๆนี่แหละผม อืม เขากินแบบตามที่เขาอยากมักครับผม เขาไม่ต้องไปเนี่ย คนอื่นอาจจะไม่กล้ากินแต่ว่า เราชอบครับผมเนี่ย กินกับแจ่วขมๆครับผม ปิ้งแฮมๆครับผมเอาแบบไม่ไหม้แล้ว อืม ถ้าสุกมาเนี่ยเหลืองอร่ามเลยครับผม นี่ครับผมดูใบกะเพรางามงามครับผม ผักสวนครัว อยู่หน้าบ้านนี่ครับผม มีทั้ง ผักสะระแหน่ ใบกะเพราผักอีตู ยอดมะขามครับผมยอดมะขามเรา ก็จะเอาไปใส่ต้ม ต้มปลาต้ม เป็ดต้มไก่นี่ได้หมดแล้วผมโอ้ยอดมะขามอ่อนกำลังงามเลยเดี๋ยววันหลังจะจะทำเมนูต้ม ไก่บ้านให้ ดูครับผมแซ่บๆครับผม ใบกะเพรากำลังงามเลยครับผม ครับผม ครับกำลังงามนะครับอืมครับผม ปิ้งไปเรื่อยๆครับผมมันจะได้ไม่ไหม้ครับ นี่ครับผม เราก็นั่งปิ้งอยู่หน้าบ้าน นี่แหละ เราก็ ทำกับข้าวกินทุกวันก็อยู่ตรงนี้ครับผม นั่งปิ้งอยู่ กับข้าวที่จัด ทำกับข้าวทุกวัน ทำในครัวมั่งทำหน้าบ้านมั่งครับผมแล้วแต่แล้วแต่สถานการณ์หรือว่าเราจะปิ้งย่างอะไรเราก็มานั่งปิ้งหน้าบ้านครับผม เพราะว่ามันจะเปลี่ยนบรรยากาศมั่งครับผมทำแต่ในครัวแล้วก็ มันไม่ได้อรรถรสหรือรสชาติอะไรครับผมเราก็นั่งปิ้งหน้าบ้านครับ บรรยากาศไปเรื่อยๆครับผมเดี๋ยวมันก็สุกเองครับผม ไม่ต้องรีบร้อนครับผม เดี๋ยวมันจะไหม้ก่อนสุกแล้วมันจะไม่อร่อยครับผม อืมครับผม เพราะว่าถ่านเริ่มอ่อนแล้วผมเราก็จะ เริ่มเอาลงใกล้แล้วผมมันจะได้ เพราะว่าถ่านเริ่มอ่อน โอ้ยได้กลิ่นหอมครับผม ได้กลิ่นหอมของพริกไทยครับผม ได้กลิ่นหอมของพริกไทย โอ้ยแล้วครับ กลิ่นหอมของพริกไทยออกมาครับ เดี๋ยว เราก็คอยติดตามชมตอนมันสุกอีกทีหนึ่งครับผม แล้วก็กลับไปเรื่อยๆครับ ปิ้งกบครับผมติดตามชมครับผมติดตามตอนเรามันสุกอีกทีหนึ่งครับผม นี่ครับผม หลังจากที่สุกแล้วครับผมสุกแล้วครับผม เราจะไปกินกันแล้วผมสุกแล้ว สุกไปครับผมสุกแล้วเนาะ มาครับผม เราก็จะมาทานข้าวกันครับผมหลังจากที่เรา ปิ้งกบ นี้ครับผมโอ้ยน่ากินด้วยครับผม เราปิ้งเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะมา กินข้าวกันแล้วผม อืม ข้าวหอมครับผม ข้าวหอมอร่อยมาก ข้าวหอมมาจาก ขอนแก่นนะผมอร่อย แม่ให้มาช่วง กลับบ้านครับผม อืม อืม อืมอันนี้ก็สดแกงผักหวานนะผม ลูกโดดด้วยผม อ่ะ อืมผักหวานก็อร่อยครับผม อืม สดน้ำโป๊กๆเลยผมมา เราก็จะมาเปิดปิ้งกบกันนะผม โอ้ยครับผม อืมปิ้งตัวเริ่มเลยผม โอ้ยเนื้อขาวโบ๊ะเลยผม อืมอืม อืม น่ากินมากเลยผม ก็มาจิ้มแจ่วขมๆจิ้มแจ่ว อืม โอ้แซ่บนะครับแซ่บเลยเนี่ย อืม อืม ซดน้ำผักหวานแกงผักหวานเข้ากันมับเลยผม มันจะได้ไม่ติดคอ
เราก็จะมีน้ำ
ร่องคอเลยผม อ่า อันนี้มีน้ำรองคอครับผม ทั้งพูดอีสานทั้งพูดไทยก็ได้ผมอืมโอ้ย เนื้อกบขาวโป๊ะยังกับเนื้อไก่เลยครับผมอืมครับผม โอ้ยขาวโบ๊ะยังกับเนื้อไก่เลยครับผมอืม นี่ครับผมไปกินกับข้าวสวยร้อนๆนะครับผม อืม อร่อยมากแซ่บมาก แกงผักหวานเขาก็จะมีกินนี้เลยผม กินแบบรูดก้างเลยครับผม เหมือนแกงขี้เหล็กครับผม แกงขี้เหล็กทางอีสานเขาก็จะ แกงอย่างนี้ครับผมเขาต้องกินแล้วก็รูด รูดก้างมัน จะอร่อยได้รสชาติอีกแบบหนึ่งผม ถ้าเป็นแกงทาง สุรินทร์เขาจะแกงกะทิครับผม ใส่กะทิ แล้วก็ใส่เนี้ยแต่ทางทางทางอีสานเนี่ย เขาก็จะใส่แกงใส่แบบนี้เลยครับผมใส่ทั้งก้างเลยไม่ไม่ไม่ใส่กะทิครับผมใส่แต่น้ำปลาร้ากับน้ำใบย่านาง มันจะอร่อยต่างกันนะผม คนละแบบ นี่ผมโอ้จิ้มแจ่วขมๆนะผม อืม อร่อยแซ่บผม แซ่บเลย ใครไม่เคยกินก็ลองทำกินดูครับผม ครับผม จิ้มแจ่วขมๆอย่างนี้อร่อยมาก อืม ข้าวสวยร้อนๆนะผม แกงผักหวานก็อร่อยครับผม เดี๋ยวลูกโดดแล้วผม อืมโอ้ เนี่ยลูกโดดแกงผักหวานนี่จี๊ดจ๊าดมากเลยผม ว้าว ครับนี่ครับผมโอ้แซ่บไปเลยผม ตัวใหญ่ๆมันก็ เนื้อมันก็จะเหมือนเนื้อไก่ครับผมขาวโบ๊ะนะ จิ้ม อืม เคยกินทำแต่อ่อมครับผม เราลองมาปิ้งดูครับผม ว่าจะอร่อยแค่ไหนครับผม ก็อร่อยจริงครับผมปิ้ง ส่วนมากเราจะ ทำแต่อ่อม อืม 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 จับผมจับ ครับผม โอ้เนื้อมันเห็นไหมผม เนื้อมันก็จะขาวๆอย่างเงี้ยเหมือนเนื้อไก่เลยผม จิ้มแจ่ว อืม อ๋อรสชาติใช้ได้เลยผมแซ่บ อืม อืม ได้แกงหวานเนี่ย มันล่องคอเลยผม แล้วก็จะลื่นคอขึ้นมา แกงผักหวานใส่น้ำปลาร้าเนี่ย เข้ากันไปเลยผมอร่อยมาก ขาของกบครับผม มันก็จะอร่อยตรงนี้แหละ ส่วนมากกบคนก็จะ อร่อยตรงที่ส่วนขามันนะอร่อยมาก อืม ครับผม เดี๋ยวยังไงก็อาหารทัวร์ก็จะ ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ครับผม ก็จะกินให้ ดูว่ามันอร่อยแค่ไหนเดี๋ยวคลิปหน้าจะมีอะไรใหม่ๆมา นำเสนอหรือมารีวิวให้ ชมก็คอยติดตามชมครับผม วันนี้อาจารย์นนทัวร์ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ผม อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ มีคลิปต่อๆไปด้วยนะผม วันนี้อาจารย์นนทัวร์ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ผมสวัสดีครับ อืม อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเผื่อคลิปหน้าจะมีอะไรใหม่ๆมานำเสนอก็คอยติดตามชมดูครับผมวันนี้ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ